โอ้ ดูสิเธอดูไซเรนเฮดสิตัวเล็กนิดเดียวอะ
โอ้ ย ตอกเลย
ฉันว่ากอซิลล่า
ไม่จ้ะไซเรนเฮดเนี่ยมีพลังเหนือกว่า
เป็นไปไม่ได้มันพูดไปอ่ะดู
โอ้ยมันดูเลยจ้ะ
ดูความสูง
ไปโอ้ยมัน
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ไม่ก็เฮ้ยแต่ทำไมคอมันสูงเกินผิดปกติแบบนั้นล่ะไอ้ไซเรนเฮดตัวเนี้ยดูสิโอ้โห
สูงจังเลยอ่ะ โอ้ยฉันว่าไซเรนเฮด
อะไรอะ เดี๋ยวก่อนแต่ทำไมกล้องมันหมุนหมุนเหมือนนั้นอะ
อ้าวอ้าว
อ้าว ยา
เห็นไหม
โอ๊ยยาสู้มันสิสู้มันสู้มัน
เห็นไหม โอ้ยไม่ได้หรอก โอ้
แต่อันนั้นมันดูมันไม่ใช่
อ้าว
โอ้ my god
โอ้ยว้าย
ดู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 เฮ้ย
โอ้ยนี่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 โอ้ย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 
เฮ้ยเขาวิ่งตามคนด้วยอ่ะแจ็คกี้
โอ้ยโอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะอ้ายโอ้ยหนีหนีไปไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเขาวิ่งตามเขาคิดจะกันอย่าง
เขาจะหนี เขาจะหนีพ้นไหมอ่ะอ้ายอ้าย โอ้ยเขาหนีไม่พ้นเลยอ่ะ
โอ้ my god เธอ
ทำอะไร อ้าย โอ้ยนี่เธอ
ฉันไม่อยากจะเจอแบบนี้ฉันเจอแบบนี้ฉัน
โอ้ย ขนลุก
เฮ้ยใครเคยเห็นมั่ง ไม่อยากเจอในชีวิตอ้าวไม่พ้น
ว้าย ลบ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 
อย่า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  อ้าว มันคือคนเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เห็นได้ตรงภูเขาได้ไหมดูดู
หินขยับอ้ายไม่ใช่
อ้าว โอ้ my god โอ้
มัน
อ้าว The Hulk กับไซเรนเฮดฉันว่า
อ่ะ
The Hulk อ่ะ
นี่ หน้ามันไม่เหมือนกัน
โอเคเอาเลยยะ
ตีมันตีมันเฮ้ยเอามันเฮ้ย
เหมือนบัวขาวทำอะไรอ่ะ
ใช่ปะเอ้ยอย่าอย่า
ใส่เอาเรามา battle กัน มันทะเลาะกันแล้วมันต้องมา battle กันด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
Oh my god คือ เฮ้ย มันเหมือนเล่นตะกร้ออ่ะ
มันเต้นอยู่
เหมือนหรือว่ามันกำลังจะต่อสู้หรือว่า มันกำลัง battle กับใครซึ่งเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ไอ้ ไอ้หรือว่ามันจะเป็น อ้าว
เอ้ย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 เฮ้ยเห็นเห็นไอ้ข้างๆเฮ้ย
โอ๊ย
เขาเห็นคนถ่ายมันด้วยแล้วมันไม่ชอบให้ใครถ่ายมันทำไมเขารู้ตัวว่ามีคนถ่ายเขาอะ
เหมือนเหมือนอะไรพวกนี้เขาจะมีเซน
อ่ะดูดูดูเฮ้ย
ปีน
มันไต่ขึ้นไปบนเจดีย์อะแจ็คกี้
ปีนขึ้นไป จะไปไหนจ๊ะจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ
จะปีนขึ้นไปไหนอะ
อย่า
ขอหอคอยเธอแต่
อย่า อะไรอ่ะ
ไอ้ไซเรนเฮดกับอะไรอะตัวอะไรอะ
กับไซอ้าว
เอ้ย
หายไปไหนแล้ว
เฮ้ย
อ้าวอ๋ออ๋ออยู่อยู่ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ด้านหลัง เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แล้วมันอะ
ไอ้ไอ้ มันกระโดดลงมา มันกระโดดลงมา
อันนี้เขาก็คงจะถ่ายท้องฟ้าธรรมดาอ้าวยู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันใกล้ฮาโลวีนเหรอ
ใช่จะฮาโลวีนแล้วอย่าทอ
เฮ้ยเธอ มันปัดไอ้เฮลิคอปเตอร์แบบนี้เลย แจ็คกี้
เฮ้ย
แจ็คกี้มันคืออะไรอะอะเดี๋ยว
มันคืออะไรก็ไม่รู้มากินกล้องแล้วแบบเนี่ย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 
เฮ้ย มันเหมือนกล้องวงจรปิดอะแล้วมันมืดหมดเลยอะ
ก็ อีตัวนั้นน่ะมันมาขย้ำอ่ะ
ฉันว่า
ไม่เห็นมันหรอ
มันเอ๊ะนี่สะพาน
ว้าวเดี๋ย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 ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หยุดก่อนหยุดก่อนถ้าเห็นไม่ชัดนะเรา
อีหยัง
replay อีกรอบหนึ่งไอ้ตรงวงกลมนั้นสังเกตให้ดีๆ
โอ้ my god
ไอ้มนุษย์ต่างดาวดูดิ
โอ้
โอ้แจ็คกี้มันโคตรเหมือนเธอตอนกลางคืนเลยอะเนี่ยมันเป็นกล้องวงจรปิดอะแล้วมันเดินแบบนั้นเลยอะไรอะ
เฮ้ย นี่ ฉันไม่ได้เหมือนแบบนี้ซะหน่อยให้เธอก่อนเลยคนแรก
อะไรผู้ชายคนนี้เห็นอะไร
ไซเรนเฮดอีกแล้ว
Oh my god
เหมือนกำลังมองมันกำลังมองหาอะไรบางอยู่อ่ะ
เนี่ยเขาเห็นจริงๆอะ นั่นน่ะสิเขาว่าจะต้องมาหาผู้ชายหล่อๆสองคนนี้แน่ๆเลยอะแจ็คกี้
นี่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  ไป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 สิเอาเอาเอา
โอ้ โอ้
เหมือนต้นเหมือนเธอเลยอะที่ขับรถไปเจอน่ากลัวมาก
มันตามจริงๆมันไม่หยุดด้วยแหละ เฮ้ย เสียงคนคนอ๋อ อ๋ออ๋ออันนี้มันผีผีหัวลำโพงผีไซเรนเฮดชิคกี้พายก็เจอที่บ้าน
ไหนเธอบอกว่าทำได้ตลอดเลยก่อนผีก่อน
ทุกคนชิคกี้พายเชื่อนะว่าไอ้ผีเนี่ยมันมีจริงอะ มืดมากอะ วีวอวีวอวีวอมันมีเลือดออกด้วยอะ เฮ้ย เฮ้ย Oh my god โอ้ยคืนนี้ชีพายต้องฝันร้ายแน่ๆเลยอะรางรถไฟก็ไม่พ้น เฮ้ยอันนี้ตัวจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเสียงวิววิววิวแบบเนี้ยชีพายว่ามันต้องจริงนั่นแหละเพราะชีพายอ่ะเคยเจอแบบจัดๆเลยนะ
Holy shit, ik zie Siren Head hier in de verte staan, mensen. What the heck staat hij daar stil?
เฮ้ย มันวิ่งเหมือนคนได้ด้วย
Nee, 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 hij komt hier naartoe.
อ่ะ
Nee, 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 nee.
เฮ้ย
Siren Head is looking for us. There he is.
เฮ้ยทุก คน
Everyone is taking pictures of the Siren Head.
มันไม่ใช่ เฉพาะชิคกี้พายคนเดียวนะเนี่ยภาพเมื่อกี้
No, not the dancer, the Siren Head.
คนเขาเห็นกันหมดเลยอะดูดิ เฮ้ยมันต้องเป็นผีพุ่งใต้แน่ๆเลยอะ
Shit! Ik hoor Siren Head.
เฮ้ย เราจะปราบผีหัวลำโพงยังไงอะทุกคนชีพายว่านะเราอะจะต้องไปบริจาคลำโพงมาแล้วล่ะ เฮ้ยดูสิไอตัวเนี้ยน่าจะแก่ ทุกคนชิคกี้พายไม่ได้โม้นะคือแบบมันไม่ใช่แต่ชิคกี้พายคนเดียวอะที่เห็นอะดูดิ
En oh shit, hij komt eraan, mensen.
พวกฝา หลงฝาหลังเขาก็เห็นอะ Oh my god มันจะถูกไฟ ลามมันไหมอะ Oh my god เฮ้ยหายไปแล้วอะ
Oh my god, guys. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Maar daarachter, Siren Head daar zijn gasten. No way. Dit is super eng, maar
นั่นน่ะทุกคน ดูสิ
Siren Head... Ik zie daar een gorilla komen.
อ้าว
Oh my god.
โอ้ เมื่อกี้น่าเห็นไหมหมีฆ่ามันไปแล้วอะหมีฆ่ามันไปแล้วอะ
Ik zie daar een gorilla komen. Ik zie daar een gorilla komen.
หมีฝาจะต้องผ่ามันแน่ๆเลยจ้าทำไมมันผ่า
Guys, guys. Oh my god, dit ga je niet menen. Oh, oh my god. Oh my Siren Head daar.
เลยอะ
Oh my god. Siren Head coming to my house.
My God, oh, oh my god,
Oh my god. Ik heb niet van mensen. Ik heb hem gelukkig kunnen vastleggen. What the freak.
เฮ้ย วิ่งเร็วสิมันตามมาหรือเปล่า อ้าว
What the heck?
โอ้ ย
Meen je dit nou?
เฮ้ย yeah เฮ้ยไอตัวนี้สนุกอะทุกคน
Oké. Siren Head?
มันเต้นแบบ
Ik hoor je al.
B-boy แบบแรปโยแรปโยด้วยอ๋อหืออย่าเฮ
Dus je was aan het dansen. No way.
เฮ
Ik zie daar een gorilla komen.
เอาเอาเอาโอ้
Wat? Oh my god.
โอ้โอ้ my god อื้อหือแค่หมู่บ้านนี่ก็หนาวแล้ว มาเจอตัวนี้อีกอื้อหือ ทำไมมันเงียบอะไรขนาดนั้นนะ โอ้ยตกใจ ใจหายใจคว่ำ โอ้โหอื้อหือ มาไหม จ้า
Niet menen.
เอา เอามันมันมาทำไมมันทำไมอ่ะ
Oh, oh my god. Daar. Oh my god. Siren Head coming to my house.
นี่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 อ้าวอันนี้ สิหนี
Oh my god. Ik heb ook niet van mensen.
หนี
Ik heb hem gelukkig kunnen vastleggen. What the freak. Doe dat nou.
โอ้ยตัวนี้น่ากลัวมากทุกคนตัวนี้น่ากลัวมาก
Please, blijf daar.
ถ้าเจอแบบเนี้ยกลางสวนสาธารณะไม่อยู่ไม่ไม่ออกมาหนูออกมา
Oké.
มดมดมดยักษ์มดยักษ์ โอ้โห ปัดโทธัมโมสังโฆปัดโทธัมโมสังโฆ โอ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคนเจ๊กี้อยากขอตัวไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนเนี้ย กลัวมันอ๋ออ้าวใส่เลยเลยหรือเปล่าเนี่ยอ้ายอ้าย